อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นนอนมาดูคลิปผมเลยครับวันนี้พบกับดิวที่เคยนะครับแมปของหน้าของ Vision Legend นะผู้ชมก็เป็นแมปแนวขับรถขับรานะครับขับรถขับรานะครับผมเป็นแนวแต่งรถด้วยนะครับผู้ชมก็จากแมปที่ผมเคยรีวิวไปนะครับจากทางด้านของ Car Dealership นะครับเป็นแมปขายรถเนาะแต่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแบบ ขับรถจ๋าๆเลยผู้ชมขับรถจ๋าๆแต่งรถแต่งเลยผู้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับแบบนี้ ซึ่ง เริ่มมานะครับเราอยู่ทางด้านของศูนย์รวมร้านรถนะครับ ซึ่งมีคนรถมากมาย <laughs> เขาไม่แต่งเยอะเลยคุณผู้ชมแต่งเยอะมากอันนี้รถใครก็ไม่รู้ผมไม่ทราบเหมือนกันคุณผู้ชม โดยที่หน้าเมนูนะครับ เราก็จะมีทางด้านของ ไม่ใช่นะครับนั่นคือเป็นโรงรถของเราแหละไงว่ารถเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ super support เกมนะครับก็แบบพวกของเกมเอ้ยวันดีเฮ้ยรถซันต้า รถซันต้าผู้ชมก็จะมีรถแปลกๆมากมายนะครับ แล้วก็จะมี shop นะครับร้านค้ามี teleport warp ไปที่แข่งที่ ร้านรถหรือแม้กระทั่งโลกต่างๆนะครับ หรือจะทำการซ่อมของแก้ของนะครับ แต่อันนี้ต้องเสีย Robux นะนี่ ไอ portable ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็มี setting นะครับ แก้ไขไอตั้งค่านิดๆหน่อยๆนะครับผมกราฟิกนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเริ่มมาผู้ชมมันน่าจะให้เงินประมาณมันจะให้เงินให้มันน่าจะให้เงินนะครับ ประมาณแสนกว่ามั้งแล้วให้เราไปซื้อรถในร้านรถนะผู้ชมนี่อันนี้ร้านรถนะครับ แล้วเดินเข้าไปผู้ชมนี่แล้วก็ไปเลือกซื้อรถได้เลย เข้าไปนะครับ ก็จะเข้าหน้า loading ร้านขายรถครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับ แล้วมีเพลงสุดเพราะให้เราเล่นด้วย <laughs> ให้เราเต้นนะครับให้ฟังครับ เราสามารถกดคลิกซ้ายคลิกขวานะครับเลื่อนไปมาได้ นี่ก็จะมีรถตั้งโชว์เลยนี่สามารถเปิดกระโปรงเปิดอะไรอย่างนี้ได้นะ ก็เราก็จะเลือกรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกรถตามราคา <coughs> ที่มันบอกครับ เพลงติดลิขสิทธิ์ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว ตกใจผู้ชมผมกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรหรอกผมกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์เอามาเดี๋ยวยุ่ง ก็คือจะมีรถให้เลือกนะครับ ตามราคาที่บอกนะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปนะครับอย่างเช่นผมเลือกคันนี้ครับ2015 Corsa Stella GE นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผู้ชมก็จะเมื่อเราเลือกนะครับ ก็จะมีทำการค่า status นะครับ ค่าของมันนะครับ บอกมาว่าเออนี่ชื่อรุ่นอะไรนะ ราคาเท่าไหร่ ความเร็วที่มันทำได้นะครับ คือเท่าไหร่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นแบบ อะไรนะ ใช้เวลาจาก0กิโลถึง100กิโลนะครับ ใช้เวลากี่วิในการเร่งนะครับ แล้วก็ อัน braking นี่อันนี้กับ handling นี่ผมไม่แน่ใจนะครับอันน่าจะเป็นการเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีเป็นแบบค่า stat max ของมันนะครับค่า stat สูงสุดของมันนะครับ นี่ ซึ่งค่า stat สูงสุดอย่างนี้นะครับ เราสามารถไปแต่งรถมาได้คือสามารถไปแต่งขึ้นมาได้นะครับให้มันเป็น ค่าสุดนั่นเอง แล้วก็สามารถปรับสีได้ครับชมนี่ primary color นะครับ ปรับสีข้างเบื้องต้นนะครับนี่ ปรับสีข้างต้นนี่ แล้วก็มี rim color นะครับว่าเป็นสีล้อนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสามารถซื้อได้นะครับ หรือถ้าสมมติว่าผู้ชมไม่อยากซื้อนะครับ ไม่อยากไปเชสตรงนี้ไม่อยากแบบ แบบสนใจซื้อไหมผมไม่อยากซื้อผู้ชมเราสามารถทดลอง test ได้ผมครับแบบสามารถทดลอง test รถคันไหนก็ได้ในแบบนี้นะ คือผมบอกไว้ครับในแบบไหนก็ได้คันไหนก็ได้จริงเพราะเนื่องจากเราสามารถ ไม่สิ น่าจะไม่ได้ทุกคันโอเค ผมดูทรงละอ๋อได้แค่บางคัน ได้แค่คันที่มันให้ test นะผู้ชม คือบางคันเราสามารถกด test ได้นะผู้ชมสามารถเอามาขับได้ผู้ชม แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราแบบ โอ้ใช่ นี่ฟังก์ชันที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็คือเราสามารถสั่งให้มัน open ได้นะผู้ชม ก็คือทำการแบบพวกเปิด ประตูข้างกระจกข้างไออะไรอย่างเงี้ยผู้ชม ถ้าแบบรถคันไหนมีให้เปิดเยอะเช่นนี่แหละ2020ดีVehicle Grand Sport นะครับกด Open นะผู้ชมนี่ Open ประตูโคตรเท่อะแต่งสีแต่งอะไรโคตรเท่ผู้ชมคันละ20 ล้านเลยนะแต่ความเร็วโหดมากผู้ชม สมมติว่าผมยืมรถคันเดี๋ยวเรา test ให้ดูนะ สมมติว่าผมยืม test คันนี้แล้วกัน ได้ไหมได้เออได้สวยสวยเป็นอะไรอ่ะ เรื่องแกน2024ความเร็วอยู่ที่517กิโลเมตรใช้เวลาเร่ง0ถึง100กิโลเมตร 1.93 วิเอง แล้วก็อันนี้ค่า stat ดีผู้ชม ถ้ากด test นะครับแล้วแค่กด test ได้เลย ปุ๊บนี่ผู้ชมแล้วก็จะ warp มาตรงนี้เลย มันก็จะบอกนะครับว่าคุณมีเวลา 5 นาทีในการลองรถคันนี้นะครับผู้ชม ซึ่งเราไม่สามารถแต่งเสียงนะนี่เดี๋ยวออกมาแล้วเปิดเพลงก่อนเราเปิดเสียง นี่ผู้ชม นี่แบบว่าเร็วแรงมาก มันเป็นเหมือน Car Dealership นะครับที่ผมรีวิวไป แต่อันนี้แบบเป็นขับรถจ๋าๆเลยผู้ชม นี่อ่ะเบรก โดยฟังก์ชันของรถครับก็จะมีแบบทางด้านของกด F ในการลงในการขึ้นรถนะครับ แล้วก็โอ้ย แล้วก็ทางด้านของกด R นะครับ เปิดวิทยุได้ ซึ่งเราสามารถเลือกเพลงได้นะ ก็นั่นแหละ แต่ผมไม่เลือกแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นติดลิขสิทธิ์ได้ กด Shift ในการเร่ง nitro ผู้ชมก็คือเป็นการเร่ง boost แหละ ก็จะเร็วขึ้นแหม นี่ผู้ชม แล้วก็อะไรนะ กด Z นะครับ ในการเปิดไอเนี่ยคุณผู้ชม อะไรนะ เปิด ถ้าสมมติมีที่โบกหลังเนี่ยผู้ชมไอ้ที่ว่าเหมือน เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเปิดได้นะ ผมไม่แน่ใจ ไม่ก็เปิดกระโปรง ผมไม่น่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม กด C นะครับในการถ่ายรูปได้นะคุณผู้ชมผมว่าผมอยากถ่ายรูปรถคันนี้เพราะมันเท่มาก อ๋อไม่ใช่สิ เออ ก็โหมดถ่ายรูปแหละ ก็คือบุคคลที่หนึ่ง อ๋อเพิ่งรู้ โอเค มันคือโหมดบุคคลที่หนึ่งนะครับว่าง่าย ส่วน M นะครับก็คือจะเป็นการแบบเป็นโหมด advance ขึ้นนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนเกียร์เองนะครับ คือแบบปกติอะไรนะ เกมอื่นปกติคือเราแบบมันจะเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะครับ ถ้าสมมติเราขับถึงความเร็วที่มันกำหนดไว้นะครับผู้ชม แต่ถ้าเราเล่นเกมนี้นะครับ แบบนี้ แล้วกด M ครับเราต้องปรับเกียร์คุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราอยากปรับเกียร์ขึ้นนะครับต้องกด E นี่ ถ้าเราอยากปรับเกียร์ลงก็กด Q นะครับ นี่ความเร็วก็จะแบบ max limit ไว้อันนั้น ปรับ E แล้วแบบกด E คุณผู้ชมแต่เราเอา M เนี่ยง่ายดีคุณผู้ชม กด L นะครับในการเปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ ปิดไฟ แล้วก็ Shift ก็เป็น nitro คุณผู้ชมอ๋อเดี๋ยวไม่สิ ผมพูดผิดนะครับ อันนี้มันต้องเป็น space คุณผู้ชม space คือเป็นเบรกมือคุณผู้ชมแบบเบรก นี่เบรกดึงเอียดเลยคุณผู้ชมนี่อย่างเท่ ซึ่งถามว่าวิธีการหาเงินเกมนี้คือไงคุณผู้ชมก็เหมือน Car Dealership เลยครับคือขับรถหาเงินเอง เราไม่มีรถเราไม่มีร้านขายรถครับเราต้องขับนะครับ แต่รถที่เรายืมมาทดลองไงครับเราจะไม่ได้เงินนะจากการขับ แล้วก็ไม่สามารถเอาไปแต่งได้ด้วย ถ้าสมมติเราต้องแต่งถ้าจะไปแต่งเราต้องมีรถของเราเองนะครับ ก็ ต้องเก็บตังค์ซื้อรถนะแล้วก็ไปแต่งได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมซื้อมาแต่งให้ดู เอ้ยเบรกมือโอ้ยหลุดโค้ง โอ้ยแรงเกินคุณผู้ชมแรงเกินรถคันนี้แรงตั้ง517กิโล warp ได้นี่เออเรา warp ดีกว่าเราไปร้านขายรถดีกว่าเนาะ Car dealership Car dealership โอเค มาแล้วผู้ชมกด F ลง แล้วก็พูดถึงว่ามันมีฟังก์ชันเนี่ยครับ บางรถสามารถเปิดอย่างนี้ได้ผู้ชม นี่จะมีรูปประตูเนาะ เปิด นี่ สามารถเปิดโชว์ได้ผู้ชมแบบเปิดโชว์คนอื่นแบบ นี่เปิดโชว์เท่ๆเลย แล้วตั้งข้างในสวยอ่ะ สีข้างในสวยมาก สีดีผู้ชมดี แล้วก็มี FK Server ด้วยเหรอ โอ้ น่าสนใจนะผู้ชม อ่ะล่ะ เดี๋ยวผมไปซื้อรถถาวรกันแล้วกัน มาแต่งรถให้ผู้ชมดูนะครับ สมมติว่าผมซื้อรถ อ่ะ ผมอยากจะแต่งรถธรรมดาคันธรรมดาคันธรรมดาธรรมดาคันเนี้ย37,000อ่ะ ใช่ไหมคุณผู้ชม เราอยากแต่งให้มันโหดที่สุดที่จะทำได้เลยแบบดีที่สุด อ่ะ แล้วผมก็ซื้อมาเลย purchase มาซื้อ เอ้ย สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ สามารถทำอย่างนี้ด้วย เจ๋งอ่ะคุณผู้ชม สวยมาก เดี๋ยวนะ ก็โอเคแหละคุณผู้ชม สวยๆนะครับ ถ้าเราอยากจะทำการซื้อมาครับก็กด purchase นี้คุณผู้ชม ไม่สามารถคุณต้องการจะซื้อรถคันนี้ไหมครับ ผมก็ซื้อเลย purchase นี่ ก็ยินดีด้วยครับ คุณได้รถแล้ว เราสามารถกดเพจได้ เอ้ย เปิดกระโปรงหน้าได้ สวย <laughs> ออกมาคุณผู้ชมออกมา เสียงลิขสิทธิ์ ลืมเพลงลิขสิทธิ์ โอ้ เกือบแล้วคุณผู้ชม ก็สามารถดูไว้ได้ด้วยเหรอ สามารถดูโปรไฟล์ได้ อ๋อ สามารถดูโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับ ว่ามีเงินเท่าไหร่ ขับไปแล้วกี่ไมล์กี่กิโลนะครับ แล้วก็มีรถอะไรบ้างนะครับผม อันนี้คือรถผมนะครับ อันนี้ก็จะมีรถ test นะคุณผู้ชมมัน <laughs> ขึ้นเลยครับ ผมเหลือนาทีอีก 20 วินะครับ แต่ไปแต่งอะไรไม่ได้ คันนี้ นี่คุณผู้ชมนี่ คันนี้นะครับผม ที่ผมซื้อมา 37,000 ฟังก์ชันอะไรก็เหมือนเดิมคุณผู้ชม แต่มันไม่ได้แรงเท่าคันเมื่อกี้ครับ แล้วถามว่า พี่ เราซื้อมาเราจะไปแต่งยังไงครับ เราจะไปแต่งที่ไหนครับคุณผู้ชม แต่งตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ Custom Station นะครับ เนี่ย Customization นะครับผม เป็นร้านแต่งนะครับ นี่เราขับเข้ามา แล้วก็เข้าอันไหนก็ได้คุณผู้ชม อันหนึ่ง อันสอง อันสาม อันสี่ โอ้ยโอ้ย โอเค นี่ผู้ชมนี่ ก็จะเป็นแบบให้แต่ง เฮ้ย เพลง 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 อันตรายคุณผู้ชม อันตราย ซึ่งก็จะมีให้แต่งเยอะมากเลยครับผม ผมลองดูแล้ว ก็จะมีตั้งแต่ อันนี้ครับ นี่เป็นแบบพวกเกี่ยวกับป้ายทะเบียนเปลี่ยนสีเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องยนต์คุณผู้ชม แล้วอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของรถนะครับ แบบว่าพวกโครงสร้างของรถ แล้วก็อันนี้จะเป็นสปริงนะครับ พวกเครื่องสูบเครื่องอะไรครับ แล้วก็มียางล้อด้วยครับผม มาเริ่มจากไอ้นี้ก่อนนะครับ อันแรกเลย Appreciate นะครับ ได้เป็นพวกสัญลักษณ์ป้าย ก็จะมีแบ่งแยกย่อยครับผู้ชม ก็จะมีไนโต้ มีเพน มีริม น่าจะเป็นไอ้ล้อข้างในครับผู้ชม แล้วก็มี headlight color ครับ เป็นสีไอ้ไฟหน้านะครับ แล้วก็มีป้ายทะเบียน มี underglow นะครับ ก็คือเป็นแสงไฟจากด้านล่างนะครับผม มี window trail แล้วก็ clear smoke color นะครับ โอ้ เป็นการอันนะ สีควัน มาเริ่มก่อน ในตัวนะครับ ก็นี่ อันนี้จะเป็นเกียร์พานะ โอเค เราไม่ยุ่งแล้วกัน นี่เป็นเกียร์พา เอามาก็จะเป็น paint นะครับผม paint ก็จะมีแยกไปอีกคุณผู้ชมมี paint color นะครับ ก็คือเปลี่ยนสี นี่เลยเปลี่ยนสีรถธรรมดาเลยแต่เปลี่ยนได้ดีกว่าตอนที่เราซื้อนะเพราะว่าเปลี่ยนแล้วสีได้ดีกว่า ตอนเรายังไม่ได้ซื้อคือแบบว่ามันเปลี่ยนได้นิดเดียวคุณผู้ชม แต่นี่คือแบบเปลี่ยนตามใจชอบแล้วจะเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนเลยคุณผู้ชมนี่มันมีแบบวงกลมถาดสีนะครับ เลือกเลย โคตรชอบอ่ะเอาสีเดิมมาแล้วกันเอาสี ฟ้าสีฟ้า อ่ะผมชอบ เออฟ้าโอเค แล้วก็มี wrap นะครับ ก็จะเป็นแบบพวกลายเนาะพวกลาย นี่อันนี้ตั้งแต่ไม่มีลายนะครับ ก็จะมีลายเติมแล้วก็ลายใช้ตังในเกมซื้อนะครับ เช่น นี่ อะไรอ่ะ checker painting ก็คือเป็นลายหมากรุกเป็นลายหมากนี่ครับ ซึ่งเราต้องซื้อก่อนนะถึงจะกด ถึงต้องใช้ได้นะครับ ถ้าเราซื้อแล้วนะ <coughs> แต่เรายังไม่ซื้อก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ก็จะมีลายมากมายครับ เออผมมีลาย Galaxy ด้วยผมเพราะว่าผมลองเล่นก่อนหน้านี้แล้วครับแล้วผมนี่ Galaxy yeah สามารถใส่ลาย Galaxy ได้นะครับเพราะผมซื้อมาราคาแพงสุดเลย แต่ลายมันเท่ แต่เดี๋ยวผมต้องไปใส่สีขาวก่อน เพราะว่าเพื่อจะได้ให้มันเห็นลาย นี่นี่ลาย Galaxy สีขาวคุณผู้ชม ก็คือถ้าสีของรถนะครับ มีผลต่อสีของลายด้วยนะครับผม แบบมันก็จะเป็นถ้าเป็นสีของลายคือจะเป็นสีนั้นไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นถ้าแบบว่าเราเปลี่ยนสีรถสีของลายก็จะเปลี่ยนไปตามรถด้วยนะครับถือว่าเจ๋งนะสำหรับคนชอบแต่งรถแต่งอะไรเงี้ยเฮ้ยเพื่อน <laughs> ยังทะลุมาไงเนี่ย โอเคคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ rim นะครับผมก็จะเป็นแบบพวกล้อนะเกี่ยวกับล้อ rim color ก็จะเป็นแบบสีล้อ ข้างในนี่สีล้อข้างในอย่างนี้ ผมอธิบายไม่ถูกหรอกแต่ ผมกดให้ดูแล้วกันเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> สีเขียวไหมแจ๊ดดิ หรือสีอะไรสีเขียวนี่แล้วกัน หรือสีฟ้า คุมโทนคุมโทน คุมโทนคุมโทนคุณผู้ชม สีแดงเหรอสีแดงจะดูจี๊ดจ๊าดได้ไหมก็ได้อยู่แหละ <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชม แล้วก็จะมีrim type นะครับ ก็จะเป็นแบบอะไรนะ เป็นใช่เป็นลักษณะของยางลักษณะของวงล้อข้างในคุณผู้ชม ถ้าในภาษารถยนต์ผมไม่รู้นะเรียกว่ายังไงนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมจะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันเป็นโครงล้อข้างในแล้วกันอ่ะ นะครับ ก็จะมีให้เลือกซื้อได้เลยคุณผู้ชมซื้อแล้วก็เอามาใส่ได้เปลี่ยนได้ครับแต่ผมไม่ซื้อแล้วกัน อันนี้ มารีวิวให้คุณผู้ชมดู แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นอะไรนะ head color คุณผู้ชม headlight color นะครับ ก็จะเป็นสีแสงไฟข้างหน้าคุณผู้ชมนี่ สีไฟข้างหน้า อันนี้เป็นสีขาวเนาะ อันนี้ผมเลือกสีส้ม นี่ก็จะเป็นออกส้มๆหน่อย เขียวก็จะเป็นมันจะทึบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบอะไรนะ มีกระจกปิดอยู่ข้างหน้าเนาะตามหลักความเป็นจริง ทึบหน่อยถ้าแดงก็จะนี่แดงเข้มๆหน่อยนะครับ นี่อย่างเท่ <laughs> แล้วก็อะไรอีกนะ มีป้ายทะเบียนคุณผู้ชมนี่ ป้ายทะเบียน อันนี้คือป้ายที่มันให้เราตอนแรกนะครับ แต่เราจะสามารถใส่จะใส่ไม่มีป้ายก็ได้เนาะ ถ้าใส่ปุ๊บก็คือเราจะแบบซื้ออันนี้มีป้ายไปเลยแล้วก็ไม่สามารถกลับมาใช้นี้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม นี่มันจะหายไปเลยเนาะ หายไปเลย ถ้าผมจะซื้อป้ายสมมติจะซื้อให้เดี๋ยวซื้อดู สมมติว่าผมจะซื้อทางด้านของ นี่คุณผู้ชม ซื้อไป นี่ นี่คุณผู้ชมนี่ก็จะมีเลขป้ายทะเบียนสุ่มมาให้นะครับอะไร202700นะครับ Sunshine State นะครับ โอ้หลังเท่ ประมาณนี้คุณผู้ชมนี่มีให้เลือกเยอะเลยไปเลือกซื้อก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าคนชอบแต่งรถนี่คือยิ่งชอบเลยคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ Underglow นะครับ ก็จะเป็นแบบอะไรนะ สีรถแสงรถใต้ข้างล่างเนาะไอแสงใต้รถนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเราต้องซื้อไอปลดล็อกก่อนนะครับ นี่ต้องปลดล็อก Underground นี่ก่อน 25,000เลยนะ แต่ผมจะปลดล็อกให้ดูแล้วกัน ซื้อมา นี่คุณผู้ชมนี่แสงข้างล่างตอนกลางคืนสวยดี เราสามารถปรับสีได้ครับเอาสีอะไรดีอะ นี่ สีนี้สวย สีนี้สวยเข้าธีมกาแล็กซี่ดี โอเค อย่างนี้ผู้ชมแต่งมันๆ แล้วก็จะเป็นต่อมาครับ Window Trap นะครับ ก็คือความหนา ความมืด ความมืดความสว่างของกระจกนะคุณผู้ชม ถ้า clean นี่คือแบบสะอาดแบบกิ้งเลย ถ้าเป็น normal คือปกติที่เราเห็นนะครับ dark คือมืดมาก รีโมนี่คือปิดเลยมันแทบไม่เห็นเลยนะครับ แต่เอา normal แหละ เนาะ แล้วก็มีอีกไหม มีเป็น Tear Smoke Color ผู้ชมก็เป็นสีควันเนาะ สีม่วงแล้วกันธีมคุมธีมคุมธีมคุมธีมผู้ชมคุมธีม โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับช่องแรกนะครับ ต่อมาจะเป็น performance upgrade นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็จะเป็นอัปเกรดนั่นเอง ก็จะมีแยกย่อยบีคุณผู้ชมอีก5อันโคตรเยอะอะ อันแรกก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ไอตัวนี้ครับผม Force Interaction นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแปลอะไรเนาะ ก็จะเป็นแบบพวกเครื่องอัดอย่างนี้แหละคุณผู้ชม นี่เพิ่มความเร็วอย่างนี้เนาะ สมมติว่าผม ก็เราแบบเอาง่ายคือยิ่งซื้อแพงก็จะยิ่งแบบของก็ยิ่งดีคุณผู้ชมนี่ ของก็ยิ่งดีมากๆครับ ยิ่งแต่งแพงก็ยิ่งดี ยิ่งแต่งแพงก็ยิ่งโหดนะครับ แต่ผมแต่งแค่นี้แล้วกันรถเก็บตังค์ซื้อรถคันแพงๆกว่านี้คุณผู้ชม รีวิวให้ผู้ชมดูนะครับ ต่อมาจะเป็นโครงล้อข้างในนะคุณผู้ชมก็จะเป็นโครงล้อแบบอะไรนะ น่าจะเป็นแบบการใช้งานล้อเนาะ ผมไม่มั่นใจ เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้นะครับผม <laughs> ต้องขออภัยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Engine Upgrade นะครับ ก็เป็นระบบนะครับ นี่ Engine Upgrade 1 Upgrade 2 Upgrade 4 นี่คุณผู้ชมนี่ ใช้ตังค์อัปเกรดคุณผู้ชมถ้าอยากสุด ถ้าอยากทำให้รถคันหนึ่งแรงที่สุดโหดที่สุดก็ใช้เงินเยอะมันจะเป็นล้านนี่แหละ ครึ่งแสนไปครึ่งล้านไปผู้ชมครึ่งล้านไป ต่อมาจะเป็นนี่คุณผู้ชมอะไรนะ การยึดติดของล้อมั้งน่าจะใช่การยึดติดของล้อนะครับทำให้ล้อมันยึดติดกับไอ ทางด้านของ เฟืองเหรอไม่น่าจะอย่างนั้นคุณผู้ชมกับตัวคันนี้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นนี่ครับเปลี่ยนเกียร์ ซึ่งก็ น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์แหละครับ นี่มันเพิ่มไอ shift speed อะก็คือ boost คุณผู้ชมกด shift แล้วมันจะเพิ่มเยอะขึ้นอ๋อโอเค เข้าใจแล้วครับ ก็มีมานี้ครับสำหรับperformance upgrade ครับ ต่อมาจะเป็น body modification นะครับ ไม่เป็นไรนะ นี่เพิ่มเนี่ยก็คือแบบเพิ่มกีบหลังเพิ่มอะไรอย่างงี้ผู้ชม ซึ่งผมมีอะไรนะ ผมมีมาเหมือนผมซื้ออยู่นะ ไม่มีเหรอ ถ้าสมมติผมซื้อกีบหลังอะซื้อแรกนะคุณผู้ชมกีบหลังเท่ๆนี่กีบหลังก็นี่ครับ 1,500เองซื้อมาเท่ๆในลายด้วย ประมาณนี้ครับอ่ะตอนนี้ก็จะมีแค่นี้นะ แต่รถเครื่องอาจจะมีอย่างอื่นกว่านี้ก็ได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น suspension นะครับ ก็จะเป็นแบบพวกสปริงเนาะสปริงล้อ แต่มันก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มความสูงนะครับ ก็คืออันนี้เพิ่มความสูงรถมากๆ อันนี้เพิ่มความสูงแบบติดดินเลย อ๋อ นี่ไงผู้ชมตามชื่อเลย ground spring นะครับ stock high ก็คือความสูงปกติ อันนี้คือสูงขึ้น อันนี้ monster truck เลยแบบความสูงแบบ monster รถ truck เลยผู้ชม ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นการหมุนของล้อหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวนะ อันนี้แบบ หมุนอะไรสักอย่างเนาะผมไม่แน่ใจนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการหมุนอันนี้เนาะ อ๋อ อันนี้เป็นล้อหลังเหรอครับ อ๋อ การยื่นล้อออกมานะครับ จากตัวรถนะครับคุณผู้ชม โอ้ การยื่นล้อออกมาจากตัวรถ แล้วก็การยื่นหดเข้าไปในตัวรถนะครับผม เอายื่นออกมาไหมหรือว่ายื่น หรือว่า ยื่นออกมามันจะเท่ไหมก็เท่อีกแบบนะคุณผู้ชม แต่เอาศูนย์ไว้ก่อนแล้วกัน นี่ แล้วก็นี้ก็จะเป็นข้างหน้านะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับผม โอเค แล้วก็อะไรอ่ะวิง อันนี้จะเป็นการหมุนล้อนะครับ ใช่ไหม โอ้โห หมุนล้อ หมุนล้อเข้าคุณผู้ชม ไม่ใช่หมุนล้อออก หมุนล้อ ไม่ใช่หมุนซ้ายหมุนขวานะ หมุนลงหมุนขึ้น โอ้โห จะบ้าคุณผู้ชม คือขับได้ยังไงก่อน มันก็ขับได้แหละผมคิดว่านะ เอาปกติแหละ <laughs> หวาดเสียวคุณผู้ชม ต่อมาครับ สุดท้ายก็จะเป็นยางรถนะครับคุณผู้ชมนี่ ซึ่งก็น่าจะเพิ่มแบบพวกการเกาะติดถนนเนาะ แบบความเร็วอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆ การเกาะติดถนนความคงทนนะครับ ความเคลื่อนไหว การว่องไวครับประมาณนั้น มีอะไรอีกไหมเนาะ shop อ๋อ shop เป็นซื้อของครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการแต่งรถ main หลักนะครับ เป็น main หลักเนาะ เมื่อผมแต่งเสร็จก็กด exit ออกมาได้เลยคุณผู้ชม แล้วก็จะได้รถคันที่เท่คันหนึ่งมานะครับ ที่ใช้เงินไปกี่หมื่นกี่แสนก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ เลนโบเลย ก็ map มีประมาณนี้แหละครับผู้ชมกับการแต่งรถแล้วก็ ขับรถนะครับผู้ชมก็เพราะว่า map นี้มันเป็นแบบขับรถจ๋าๆเนาะขับรถสำรวจเมืองครับชิวๆถ่ายรูปเซลฟี่ตั้งรถเท่ๆแต่งรถเก็บเงินนะครับผม มันก็ประมาณนี้นะครับผมแป๊บนึงนะครับพ่อ ก็คลิปสำหรับวันนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ครับผมสั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับผมใครอยากผมทำคอนเทนต์แนวใครอยากผม ปรับปรุงตรงไหนแก้ไขตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอยากให้ผมทำเกมอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next time ไอ้ไปดีครับผม บายแล้วเจอกันใหม่ครับผม